กราบสวัสดีน้อยน่ารักด้วยครับกลับมาที่ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอีกหนึ่ง deck ที่มีความร้อนแรงมากในลีกเมืองนอกตอนนี้นี่ครับร้อนแรงคือชนะใช่ไหมพี่ ไม่ใช่นะครับราคาแม่งร้อนแรงชิบหายเลยนะฮะ deck นี้นะครับใช้การ์ด EX ด้วยกันหนึ่งหกใบนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเป็น deck ที่ร้อนแรงคือร้อนแรงจริงครับคือ rate การชนะสูงมากนะครับเหมือนแบบมันเอาการ์ด EX มาปิดจุดอ่อนของเดิมของมัน เดิมเนี่ยมันคือ deck Charizard นะครับรู้อยู่แล้วเราจะใช้นกไฟนะครับแล้วก็ใช้ Charizard ถูกป่ะนกไฟ build energy Charizard ตบนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่เขาจะเติมตัววินดี้การ์ดี้เข้ามานะครับคือจะใช้ร่างแรกแค่หนึ่งใช้ร่างสอง สองใบนะครับร่างสองเนี่ยคือเน้นให้มันขึ้นอะนะครับร่างหนึ่งใช้แค่ตัวเดียวก็พอเพราะมันแบบเอาไว้เล่นเกมเร็วช่วงแรก พอเป็นเกมช่วงท้ายเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเสือไฟพวกเนี้ยนะครับหรือหมาไฟบางคนเรียกหมาไฟบางคนเรียกเสือไฟแล้วแต่นะครับอีหมาไฟเนี่ยมันไม่ค่อย work ครับช่วงท้ายคุณใช้ Charizard ดีกว่าแต่ช่วงแรกไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ตีแล้วเร็วมากและ damage ขึ้นมาแรงนะครับแล้วใช้การพัฒนาร่างแค่สองขั้นนะครับนกไฟดีติดทีเดียวคุณตีได้เลยโหดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็น deck ที่ปิดจุดอ่อน deck เดิมค่อนข้างดีแต่แลกกับราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คุณก็ต้องไปเปิดซองปิกาจูถูกป่ะไอ้นี่คุณก็ต้องเปิดซอง Charizard คือมันใช้หกใบมันมันหนักจริงครับมันหนักจริงสำหรับการที่คุณจะหานะครับส่วน line up การ์ดก็ประมาณนี้นะครับวินดี้การ์ดี้นะครับหมาไฟเราใช้ร่างหนึ่งแค่หนึ่งนะครับจากนั้นใช้ร่าง EX สองใบนะครับ Charizard เหมือนกันร่างหนึ่ง สองใบร่างสอง สองใบนะครับเห็นป่ะร่างหนึ่ง สองใบร่างสอง สองใบนะครับใช้ Charizard EX สองใบนะครับนกไฟใส่อยู่แล้วนะครับเป็นสูตรเลยนะครับของ deck ไฟต้องมีนกไฟนะครับสองใบนะครับจากนั้นใช้ potion หนึ่งนะครับเอาไว้ heal ในช่วงแรกนะครับ X Speed โปเกบอลนะครับการ์ดแดงโยนการ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามทิ้งเอาไว้ขัดนะครับโอ๊กสองใบแล้วก็ซาบีน่าหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับวิธีการเล่นเป็นยังไงนี่ฮะอ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปฮะ เริ่มฮะ รอฝั่งตรงข้ามแป๊บหนึ่งนี่ครับ โอเคมาครับเรามาดูตาที่หนึ่งกันครับ ขอมือดีๆลูกอย่าบอดได้ไหมลูก เออแบบนี้โอเคแบบนี้โอเค สตาร์ทเลยคนที่สองด้วยดีๆเหรียญก่อนด้วย โอ้โห เด็กไคริวไง เด็กไคริวไง อือหือไคริวเขาเพียบเลยว่ะทุกคน potion มาทำไมวะ กูอยากได้กาดี้อะเฮ้ย อ่ะ อ่ะ เห็นแล้วก็เหนื่อยใจครับ อ่ะ เห็นแล้วก็เหนื่อยใจทุกคนเฮ้ย Charizard เรามาเหรอได้ดิ ได้ดิ Inferno Dash นะฮะ ไปเข้มๆหน่อย หัวเข้มๆหน่อย มันรู้เลยเหรอว่าเราต้องติดตัวนี้ โอเคครับเกมมันไม่ได้โง่นะฮะมันก็คงรู้นะฮะว่าว่าต้องติดตัวนี้แน่นอนนี่ครับ นั่นไงนั่นไง ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วมึงใช้สี่ turn เดี๋ยวเราก็จะเอานกไฟลงไปอีกตัวหนึ่งนี่ครับเอาไว้แบบมึงอยากเรียกกูจะตัวเด็กขึ้นไปแบบ เดี๋ยวจะเอาตัวเด็กขึ้นไปนี่ครับ กูจะเอานกไฟเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปให้มึงตบเองนะฮะ คือเราดิจี้ทิ้งตอนนี้กับตอนหลังมันก็มีค่าเท่ากันบ้างแต่ไม่เป็นไรครับเราเราจะหนีแบบมีระดับนะฮะ นี่ไงหนีมีระดับนะฮะ หนี เอานี้ไป ตูม แปะจี้ ลางสองนะครับ แล้วก็ Inferno Dance ไป หัวมาตึงๆมา อืม ก็ยังโอเค ก็ยังโอเค ใครริวมึงน่ะติดจี้ทันปะลูก ติดจี้ทันปะลูก ไม่ทันนี่จบแล้วนะ ดอนผมพร้อมลงแล้วนะ เฮ้ยคลิกอ่ะคลิกนั่งอ่ะคลิกนั่งอ่ะ อย่าคิดนานไอ้หนุ่ม เอออย่าคิดนานไอ้หนุ่มเกมมันจบแล้ว ทำอะไรละทีนี้คิดหนักเลยเชี่ยกูจะเอานกไฟมาอีกตัวนึงแม่งก็แม่งก็แปะจี้ดีดไปเรื่อยแล้วเชี่ยยังไงดี ยังไงดี ยังไงดีซิยังไงดีซิ เช็ดเคแปลงไคริวอ่ะทุกคนแปลงไคริวอ่ะ ตัวไหนก็ได้ครับผมตบตายหมดอะครับตอนนี้นะฮะ โอ้โหเอาอันไหนดีวะเนี่ย แปะอันนี้นี่ครับแล้วผมก็หนีนะฮะ เอาอันนี้ขึ้นไปนะครับ จากนั้นผมก็นี่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่การ์ดของแพงไง นี่ไงไอ้หนุ่มให้รู้ว่าของแพงมันมีอยู่จริงนะฮะ จากนั้นเราก็ตบครับ slash เบาๆครับ slash ไปนะฮะแค่ข่วนนะฮะ เป็นไงไอ้หนูนี่แค่ข่วนนะ นี่แค่รอยข่วนเท่านั้นนะ turn หน้าเรามีห้าใช่ป่ะอีก turn เป็นหกครับตบสบายๆครับ เราติดจี้เข้าไปดิดทิ้งก็จบแล้วครับ ฝั่งนู้นทำอะไรไม่ได้แล้วครับแน่นอนครับ นอกจากเขาจะซาบีน่าผมอีกรอบหนึ่งอะ แต่คิดว่าไม่มีครับ deck ไคริวมันใส่ซาบีน่ากันอย่างมากก็ใบเดียวครับ ไม่มีใครใส่ซาบีน่าสองใบแน่นอนครับถ้าแบบดูแบบดูคลิปเยอะนะ แต่ถ้าเป็นผมอะผมจะใส่สองครับมันเหมือนแบบ เอาไว้เบรกได้เยอะอะ เรียบร้อยเป็นไง เรียบร้อยอาเธอร์ นะฮะเอาประมาณนี้นะครับทุกคนลองลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับคิดว่าไม่ไม่หนีนี้ไม่หนีเกินนี้นี่ครับลองปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับเล่นเล่นง่ายนะฮะคือมันมีทั้งเกมเร็วเกมช้านะครับแต่แค่ว่า deck มันแพงนะครับก็ อ่ะมาอีกสักเกมนะครับทุกคน ขอจั่วแบบมือตึงๆได้ป่ะนกไฟแล้วก็ Charizard ครบอะไรเงี้ยได้ป่ะ มือตึงๆอ่ะมือตึงๆหน่อยอ่ะ เย็ดเคขอยังไม่ทันเสร็จ ให้พี่เหรอไอ้หนุ่ม สตาร์ทดีครับ อืมอยากจั่วเร็วด้วยไอ้เหี้ยแล้วกูได้เริ่มก่อน พีคตรงนี้ สวย สวยมากสวยมากครับแบบนี้สวยมากครับ ขอขอล่างสองอ่ะ ขอล่างสองโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย เธอน่ารู้เรื่อง ติดจี้แล้วก็ตีมา ติดจี้แล้วก็ตีมา เออจั่วไปเถอะ deck ไฟมันไม่เน้นจั่วไอ้หนู deck ไฟมันเน้นแบบ เน้นแบบมีจี้อะหนู ยังไม่อยากแปลงลงไปเลยว่ะไอ้เฮียเกิดแม่งซาบีน่าขึ้นมา แต่ผมคิดว่า เขาเขาไม่มีโยนมือผม เขาไม่มีโยนมือผมหรอกผมคิดว่านะ เพราะถ้าผมไม่แปลงเนี่ยเขาจะคิดว่ามือผมบอดครับนี่ไง คิดเยอะคิดแทนเขาอีก แต่ตอนนี้มือกูบอดมากเลย จริงๆมันน่าจะแบบได้สักสองนะถ้าได้สักสองเมื่อกี้สวยเลยนะแล้วเราก็แบบนกไฟหนีสวยๆนี่ครับ เออแปลงไปเถอะเออมึงแปลงไปเถอะมึงไม่มีจี้น่ะ มึงจะเรียกยังไงล่ะ มึงจะทำยังไงล่ะมึงจะหา Charizard ล่ะ ผมว่าเขามี Charizard บนมือแล้วครับ ไป Charizard มึงน่ะ จั่วสักขนาดนี้มันต้องมีบ้างแหละไป เออเหลือแค่นั้นพออย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะนะฮะ เรา ติดจี้ที่อันนี้นะครับ แล้วก็แปลงร่างขู่นะครับ นะฮะ เอ่อตอนนี้พวกอย่างอื่นออกมาหมดแล้วใช่ป่ะเราอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอานกไฟออกมานะครับ แล้วก็เอานกไฟลงไปนะครับเผื่อว่า เขาแบบซาบีน่าเราก็จะเอานกไฟเนี่ยขึ้นมานะครับ ตอนนี้ X Speed พร้อมแล้วนะครับ turn หน้าเราจะเอานกไฟเราหนีแล้วตบแบบ เท่ๆนะฮะสวยหล่อนะฮะไป หัวเข้มๆสักทีดิ นี่ กูเป็นอะไรกับมันมากไหมเนี่ยฮะ ฮะ อ่ะ นี่ก็ได้วะ ไป turn หน้าพอละตบยับยับแล้ว เออจีมึงไม่พอ จีมึงไม่พอหรอก โป๊กบอลอีก โอ้โป๊กโอ๊กอีกเอามา Professor Oak ไป มีปะล่ะ นกไฟน่ะขึ้นยังล่ะ เขาต้องใช้อีกสอง turn ครับผมจะฆ่าได้สองตัวแล้วเขาจะฆ่าผมได้หนึ่งตัวนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมคิดว่า Charizard ผมจะพร้อมนะครับ ผมมาแต่ล่างนี้เลยว่ะ มันไม่ work ตรงเนี้ย ผมจะแพ้ก็ตรงเนี้ยนะฮะ หนีล่อๆมาก่อน แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา ติดนี่นะฮะ ไป เดี๋ยวแล้วไม่การ์ดค้าง ปัญหาของผมตอนนี้คือร่างสองผมไม่ขึ้น จริงจังเลย จริงจังเลยว่าร่างสองผมไม่ขึ้นครับ ดูว่าจะขึ้นทันไหมนะ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นทันไหมนะนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เขาทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากติดจี้แล้วตีสวนนะครับแต่คือผมก็จะยอมรับนะฮะว่าผมก็จะจะไม่แบบ ผมก็ต้องตบสวนอะนะครับ เอ้า ไปติดนู่น เพื่ออะไรเนี่ยหนีเหรอ เช็ดเค เพื่ออะไรอ่ะ กูเอานี่ขึ้นดิแล้วกูก็หนีดิ มึงตลกปะเนี่ย กูเตรียมพร้อมไว้แล้วว่ามึงต้องเล่นแบบนี้ไง จบแล้ว ไม่ใช้ด้วยซาบีน่าผมไม่ใช้ผมไม่ใช้เลยครับ ผมหนีสดเลย เอานี่ขึ้น แล้วผมก็ติดจี้รอใหม่ครับ แค่นี้มันก็มีอยู่แค่นี้ป่ะอีหนุ่ม ตบ โอเค ตบ ตบ ยังไงอะ ยังไงอะ ดีมากกูอยากได้จับมือใหม่พอดีเลย อืมอืมอืมสุดยอด thank you จ้ะ นี่ต้อง thank you ดีไทม์เลยเนี่ย นี่ต้อง thank you ทีไทม์เลยเนี่ย แล้วจี้ก็ไม่มีนั่นนะ คือจะหนีไปเรื่อยๆเพื่ออะไรนี่ เพื่ออะไรนี่ ลากก็ไม่มีแล้วมั้งเด็กกันนะหมดแล้ว ตบครับตบครับ เนี่ยฮะคือปัญหาของ deck ไฟแบบยุคเก่านะ คือนกไฟไม่ขึ้นแล้วมันตั้งบอร์ดไม่ได้ครับ แล้วทุกอย่างจบเลยครับ เขาทำอะไรไม่ได้ครับ แต่อย่างถ้าแบบ deck ไฟรุ่นใหม่อ่ะ คือมันมีหมาไฟเนี่ยมาช่วยแบบ build เกมสั้นอ่ะ มันก็ตบได้เรื่อยๆ แล้ว ร้อยยี่สิบ คือแรงมากนะ เอาจริงแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือแบบ deck ไฟรุ่นใหม่นะครับ แต่อย่างที่บอกมันแลกกับเงินที่โถมไปค่อนข้างเยอะนะครับ คุณใช้ EX หก ใบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันครับ deck นี้มันปิดจุดอ่อนของเก่าได้ดีมากนะครับ ดีมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับว่าคุณไหวหรือไม่ไหวอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ